สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอังคารที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ต้องสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำรวย แล้วก็มีสุขภาพ ที่แข็งแรงด้วยนะคะ ราคาทองคำนะคะ ปิดสิ้นปีวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวานะคะ ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์นะคะ ก็ต้องบอกว่าให้ผลตอบแทนที่ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ ให้ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์นะคะ ราคา ทองแท่งในประเทศอาจจะปีที่ผ่านมาอาจจะให้ผลตอบแทนไม่ค่อยดีมากนะคะ ปิดวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะคะ เพิ่มขึ้นมา หกร้อย บาททั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ให้ผลตอบแทน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นผลจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะคะ ประเด็นที่ตลาดรอดูก็คงเรื่องการเจรจา Fiscal cliff ของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ต้องบอกว่า มีการเจรจาจนวินาทีสุดท้ายนะคะ เราก็ทาง วุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาก็มีการ ผ่านร่างกฎหมายนะคะ เพื่อที่จะให้สหรัฐเนี่ยหลีกเลี่ยงจากภาวะ Fiscal cliff หรือว่าหน้าผาทางการคลังนะคะ คุยกันยาวนานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ เราก็มาทราบผลตอนประมาณตีสองของเขานะคะ จริงๆเลยกำหนดเวลามา สอง ชั่วโมงนะคะ ก็ ยังก็คุยกันจนได้ผลสรุปแล้วก็ร่าง กฎหมายออกมานะคะ คะแนนเสียงต้องบอกว่าท่วมท้นนะคะ แปดสิบเก้าต่อแปด นะคะ ก็ทางพรรคเดโมแครต ของเสียงข้างมากในวุฒิสภานะคะ ก็เลยผ่านร่างกฎหมายมาจะค่อนข้างจะง่ายนะคะ สำหรับสาระสำคัญนะคะของร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ ก็มีการเลื่อนเอ่อการ ตัดงบรายจ่ายของภาครัฐลงนะคะ ซึ่ง วงเงินก็คือ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ในช่วง สิบ ปีข้างหน้านะคะ เลื่อนออกไปอีก สอง เดือนนะคะ มันจริงๆก็มีความหมายนะคะ อีก สอง เดือนข้างหน้าเนี่ย นะคะ ถ้าเกิดยังไม่มีการนะคะปรับลดรายจ่ายตรงนี้นะคะ สหรัฐก็จะเจอปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเพดานหนี้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราก็บอกว่าจะมีการกำหนดให้ปรับลดภาษีนะคะ ในสมัยอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะคะ ให้มีผลเป็นมาตรการถาวรเลยนะคะ โดยครอบคลุมคนที่มีรายได้ต่ำกว่า สี่แสน ดอลลาร์ต่อปีนะคะ หมายความว่าคนที่มีรายได้ระดับสูงนะคะ รายได้ สี่แสน ดอลลาร์ต่อปีก็จะมีการปรับเพิ่มภาษีนะคะ แล้วก็อันนี้สำหรับคนโสด สำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ยก็คือมีรายได้ สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อปีนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีการเก็บ ภาษีจากการ นะคะเล่นหุ้นด้วยนะคะตัว Capital Gain Tax แล้วก็เงินปันผลนะคะ จะเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากระดับเดิมเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมีการเพิ่มอัตราภาษี สิ่งปลูกสร้างนะคะที่มีมูลค่ามากกว่า สิบ ล้านดอลลาร์ของคู่สามีภรรยานะคะเป็นระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับปัจจุบันเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือ พูดง่ายๆก็คือขึ้นภาษีคนรวยนะคะไม่ว่าจาก รายได้นะคะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะภาษีจากการเล่นหุ้นเงินปันผลนะคะแล้วก็ภาษีจากการที่มี สินตัวอสังหาริมทรัพย์ที่ครอบครองไว้นะคะ แล้วก็มีการขยายเวลาสำหรับการให้สิทธิประโยชน์นะคะด้านการประกันการว่างงานออกไปอีกหนึ่งปีสำหรับผู้ว่างงานนะคะ แล้วก็มีการยกเลิกการเพิ่มค่าครองชีพสำหรับสมาชิกสภาคองเกรสนะคะตรงนี้ต้องรอดูว่านะคะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาเนี่ย จะผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้หรือเปล่า นะจริงๆต้องบอกว่าเลยกำหนดเวลามาแล้วนะคะแต่ถามว่าถ้าเกิดเขา ผ่านร่างกฎหมายมานะคะ กฎหมายก็อาจจะมีผลบังคับย้อนหลังนะคะเป็นวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ ตรงนี้นะคะก็มองว่าถ้าผ่านร่างกฎหมายก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกกับ สินทรัพย์เสี่ยงตลาดหุ้นนะคะรวมถึงอาจจะมีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำยังมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะ ก็จะเห็นว่าวันจันทร์เนี่ยราคาทองคำขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะแต่ยังไม่สามารถ ทะลุผ่านขึ้นไปได้นะคะ ยังแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดราคาทองคำปรับฐานลงมา ตรงแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะก็อาจจะเป็นจุดเข้าไป นะคะทยอยสะสมซื้อได้นะคะ แล้วก็โลหะเงินนะคะก็ ถ้าเกิด ไม่สามารถที่จะประคองตัวเหนือแนวรับตรง สามสิบสอง สามสิบ ดอลลาร์ได้นะคะมีโอกาสที่จะ ปรับตัวลงไปตรงนะคะแนวรับตรง ยี่สิบเก้าดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะคะ สำหรับการลงทุนใน Gold Future นะคะก็บอกว่าถ้าเกิด ราคาทองคำนะคะมีการปรับตัวขึ้นไปตรงแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะ ใครมีสาซื้ออยู่นะคะอาจจะปิดสาซื้อออกไปก่อนก็ได้นะคะขายทำกำไรออกไปนะคะ แล้วก็มารอรับใหม่นะคะตรงบริเวณนะคะแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะก็เป็นจุดที่เข้าไป เปิดสาซื้อนะคะรอบใหม่ได้แล้วก็มีจุดคัทลอสปิดสนาตัดขาดทุนนะคะฝั่งซื้อที่ หน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนการลงทุนใน Silver Future นะคะก็เห็นว่าราคาโลหะเงินนะคะมีแรงขายออกมานะคะตรงบริเวณแนวต้าน สามสิบดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะคะ ถ้าเกิดมีการปรับตัวลงเข้าใกล้แนวรับตรง สามสิบ ดอลลาร์นะคะก็ยังเป็นแนวรับที่สามารถเข้าไปเปิดซื้อได้นะคะเราก็ให้จุดคัทลอสสำหรับการลงทุนใน Silver Future ฝั่งซื้อนะคะถ้าเกิดราคาโลหะเงิน ปรับตัวลงต่ำกว่า ยี่สิบเก้าดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ